เปิดตัวมาทีแทบกดนิ้ววิ่งหนีเลยนะคะ ใครเคยเจอแบบนี้ไม่ต้องเลื่อนผ่านครูโจ้นะคะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการทำคลิป KineMaster กับภาพที่คุณเห็นนะคะ เป็นไงบ้างคะกับคลิปที่เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นกันไว้นะคะ มาเดี๋ยวครูโจ้จะมาแชร์เทคนิคการทำคลิปวิดีโอสไตล์นี้ให้นะคะ เมื่อเราเห็นนะคะว่าเอ๊ะทำไม รูปวิดีโอเมื่อกี้นี้แบบสวยมากๆเลยนะคะ ภาพนำมาจากไหนนะคะ ภาพครูโจ้ก็จะนำมาจากใน Pinterest นะคะ ที่จะมีให้เราดาวน์โหลดพวก background นะคะ เราก็แค่พิมพ์คำว่า background สีแดงไปแล้วคุณก็ลองหานะคะ ตอนนี้ครูโจ้หามาได้แล้ว เป็นตัว background ตัวนี้นะคะ ที่เห็นว่าเป็นลักษณะเหมือนเปิดตัวสินค้านะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปสร้าง วิดีโอนี้ให้เป็นคลิป1ต่อ1นะคะ เพราะว่าภาพที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยมันจะเป็น1ต่อ1โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปปรับอะไรมากนะ เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นใช่ไหมคะว่าตอนที่เราจะเปิดฉากเนี้ยเข้ามา เราจะมีการปิดผ้าม่าน แล้วบอกได้เลยว่าถ้าใคร โหลดแอปพลิเคชันที่เรียกว่ามีของฟรี ของสวยๆ ของน่ารัก ของเท่ๆ เรียกว่าหลากหลายสไตล์มากๆในแอป KineMaster นะคะ ที่จะให้คุณดาวน์โหลดสติกเกอร์นะคะ ก็เมื่อกี้ที่เห็นใช่ไหมคะ เป็นสติกเกอร์ที่ชื่อว่า เปิดปิดผ้าม่านนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็เข้าไปในที่ร้านค้าได้เลย ตรงนี้นะคะที่ครูโจ้ดาวน์โหลดมาจะเป็นตัวที่เป็น Open นะคะ เห็นไหมโอ้โห แล้วเราก็ได้การเปิดตัวสินค้าที่เวลาถ้าใครเห็นคลิปสวยๆพอเปิดมานี่แทบจะหงายท้องนะคะ เรียกว่าแหมมาขายของเหรอคะ แต่คลิปของครูโจไม่ได้ขายของนะคะครูโจมาแชร์เทคนิคการทำคลิปวิดีโอที่คุณสามารถดาวน์โหลดภาพสวยๆมาทำให้ตัวสินค้าของคุณมันดูโดดเด่นได้โดยที่คุณไม่ต้องไป create อะไรมันนะคะ นี่เห็นไหมครูโจได้ภาพเปิดปิดมาแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าเท่าที่เห็นในสติกเกอร์ในนี้นะคะ ที่เห็นตรงชายผ้าม่านเนี่ยมันจะยังไม่ถึงพื้นดี ถ้าคุณอยากจะให้มันเก็บรายละเอียด คุณสามารถมาคลิกตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มันจะขึ้นกรอบ เป็น กรอบปะๆแล้วคุณก็ใช้มือนะคะ กดแล้วก็เหมือนถ่างออกเอานิ้วถ่างออกตรงหน้าจอมันจะเป็นการยืดหดขยายนะคะ เห็นไหมเนี่ยอันนี้คือลักษณะแบบนี้ เราก็จะให้เห็นมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เวลาเปิดตัวชิ้นงานมา แล้วจะมีเสียง กรองใช่ไหมคะ ใน Kine เขาก็มีให้นะคะ เข้ามาที่นี้นะคะ Audio แล้วมาเลือกที่เสียงเอฟเฟกต์ ตรงเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยแหละค่ะ มันจะมีคำสั่งที่เขียนว่ารัวกอง นี่แหละค่ะคือเสียง โอ้โห แล้วเราก็กดบวกนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ทั้งผ้าม่านและก็เสียง เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการที่เราจะนำที่เห็นมีสปอตไลท์ไฟส่องกับตัวที่เป็น die-cut ตัวอะไรนะเซรั่มเซรั่มแล้วก็ ยาสระผมนะคะแหม ตื่นเต้นเลยพอทำคลิปสไตล์นี้ โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพอผ้าม่านมันเปิดใช่ไหมคะ ตอนนี้ช่วงที่ผ้าม่านเปิดเนี่ย เราก็ ค่อยๆนำตัวสินค้าเข้ามา โดยการที่ครูโจ้ add layer มาที่ media แล้วก็มาที่ remove BG ที่เราไปดาวน์โหลดมา จริงๆ ถ้าบางคนยังไม่มี die-cut ที่เป็นรูปสินค้าคุณก็ไปดาวน์โหลดมาใน remove BG ครูโจ้ก็จะใช้วิธีการแบบนี้แหละค่ะ แล้วเราก็สามารถ cut crop มันได้นะคะ อันนี้คือเราทำให้คุณเห็นนะคะ ทำให้คุณเห็นว่ามันสามารถที่จะ crop ได้อะเดี๋ยวเราลบก่อน รู้สึกว่าเราจะไปทำใน PicsArt เพราะว่าถ้าทำใน PicsArt เราจะสามารถ ไปลบ อะไรบางส่วนได้นะคะ เดี๋ยวครูโจ้ค่อยมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการทำ PicsArt นะคะ ตอนนี้เราก็จะ crop เฉพาะตัวนี้ เราก็สามารถที่ กด เครื่องหมาย crop ได้เลย แล้วก็ติ๊กถูกเห็นไหมเราได้รูปมาแล้ว แต่ว่ารูปสินค้านี่ก็ขึ้นอยู่กับว่า สินค้าของเราเนี่ยภาพมันชัดไหม ถ้าไม่ชัดก็สามารถมาปรับที่ปรับแต่งสีได้ แล้วก็มา เลื่อน แสง contrast นะคะ ถ้าเห็นไม่ชัดก็ขยายมันใหญ่หน่อย เราก็จะได้เห็นความชัดว่าเราจะให้มันเข้มระดับไหนนะคะ อันนี้ครูโจ้มาทำให้เห็นนะนี่เห็นไหมเราสามารถที่จะปรับได้ภาพไม่สวยเราก็มาปรับในนี้ได้ เรียกว่าแอป Kine นี่มีให้พร้อมเลยนะคะ ไม่ว่าจะแสงสีเสียง ภาพต่างๆ สติกเกอร์ เอฟเฟกต์โอ้โห เรียกว่าพร้อมมากๆ เห็นไหมว่า KineMaster เนี่ย ทั้งฟรีและเสียตังค์เนี่ย มันจะมีอะไรให้คุณได้เล่นได้เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วตอนนี้สิ่งที่เห็นสปอตไลท์เราก็ เพิ่ม layer ไปเลือกที่สติกเกอร์ เรานำเอฟเฟกต์สติกเกอร์เข้ามาใช้ โดยการที่เข้าไปเลือกไฟสปอตไลท์ตัวนี้แหละค่ะ นี่ตัวนี้ที่ครูโจ้เลือกนะคะ แล้วเราก็ไม่ใช่เราเลือกอันนี้ตัวใหญ่หน่อย นี่ แล้วเราก็มากะระยะเอานะคะ เราก็สามารถปรับแต่งได้เห็นไหม เราก็ได้ไฟสปอตไลท์ที่มันมีแสงกระดุกกระดิกได้นะคะ เห็นไหม เรียกว่าคลิปสวยๆของคุณก็ ทำให้มันมีเรื่องราวที่ดูน่าสนใจ แต่ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ ตัวรูปภาพของเราเนี่ย เรายังไม่ได้ทำให้มันมีการเคลื่อนไหวตอนเข้า เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นว่ามันจะมีการเคลื่อนไหว เลื่อนขึ้นข้างบน เราก็มาที่ตรงนี้ เลื่อนขึ้นข้างบนนะคะ อยากจะให้มันช้ามันเร็ว ก็เลื่อนได้นะคะ เลื่อนได้ อันนี้อ๋อเดี๋ยวนะ จะเป็นโผล่ขึ้นหรือเปล่า อ๋อถ้าโผล่ขึ้น สไลด์ สไลด์ด้านบนก็ได้ มันก็จะไล่มาจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ อันนี้ ตอนนี้นะคะเห็นไหมเราได้เลื่อนขึ้นมา เห็นไหมได้แล้ว แล้วถ้าเราอยากจะให้มันมีการเลื่อนขาออกนะคะ ขาออกในที่นี้ก็คือ เวลาที่อยากจะให้ คลิป ตัวสินค้าเนี่ยมันมีการ ออกให้จางหายไปก็ทำได้นะคะ แล้วตอนที่สปอตไลท์เนี่ยจริงๆแล้วสปอตไลท์เราจะไม่ได้ลากจนสุดคลิป แต่ครูโจ้จะใช้ ตัวรูปภาพที่เป็นสินค้าลากมาสุดคลิปเพื่อที่จะให้มันมีอารมณ์ของการที่หลุดจากสติกเกอร์คำว่าไฟสปอตไลท์ออกมา แล้วก็โชว์สินค้าให้มันดูเด่นชัดขึ้น ก็ถ้าสินค้าที่มันเด่นชัดแล้วแต่เราอยากจะเพิ่มให้มันมีไฟกระพริบนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่มันจะมีเหมือนเอฟเฟกต์ไฟกระพริบเนี่ยครูโจ้จะใช้วิธีการเพิ่มเอฟเฟกต์แล้วมาที่ ไฟกระพริบนะคะ มันจะมีเอฟเฟกต์ที่ทำให้ หน้าจอของเราเนี่ยมันจะดูแบบเหมือนมีไฟกระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ นี่เลือกตัวนี้ไฟกระพริบเห็นไหมแล้วเราสามารถปรับได้นะคะ ตั้งค่าได้ถ้าไม่อยากให้กระพริบ แบบถี่ขนาดนี้นะคะ ก็ติ๊กถูกก่อน แล้วเราก็มาที่ตั้งค่านะแล้วลองเลื่อนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นตัวเนี้ยมันจะเป็นการเลื่อนนะคะเนี่ยอันนี้จะเป็นการเลื่อน ปรับให้มันแบบว่ากระพริบช้ากระพริบเร็ว แล้วก็เพิ่มความฟุ้งของ ตัวสติกเกอร์อีกอันนึงนะคะ ที่เป็น ตัวนี้ เราจะเป็นตัวระยิบระยับ ระยิบระยับ บ๊อบวาว โอ้โห เวลาทำคลิปวิดีโอมันก็จะมีความสุขเงี้ยแหละค่ะ นี่เห็นไหม แล้วบอกได้เลยว่า เรียกว่าของฟรีมีที่นี่เนี่ยแหละค่ะนะ แล้วเราก็เลื่อนมาเมื่อกี้ที่ครูโจ้จะมีเลื่อนตอนที่เราเลื่อนมา เราจะมีการขึ้นตัวโลโก้ KineMaster นะคะ เราก็มาเพิ่มที่ layer เพราะว่าการที่ทำเป็น layer นี่หมายถึงว่าเราจะเอาภาพอะไรต่างๆ มาทับอยู่บน background ตรงที่เราเห็นนะคะ เรายังไม่ได้มีการเปลี่ยนไปอีกคลิปหนึ่งเราก็ใช้วิธีการ layer แล้วเราก็มาเพิ่มที่เรา die cut โลโก้ของ Kine นะคะ แล้วเราก็เพิ่มสติกเกอร์อีกเรียกว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องการทำสติกเกอร์ เรียกว่าเอาสติกเกอร์มาใช้ ให้เกิดประโยชน์กับหน้าคลิปของคุณนะคะ อันนี้ครูโจจะ ใช้สติกเกอร์ที่ในร้านค้าของ Kine เขามีให้ ที่เป็นเขียนคำว่าฟอนต์ KineMaster เลย เดี๋ยวเรา โลโก้นี้ที่เรานำมาใช้ นี่อันนี้ นะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้จัดวางตำแหน่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วที่จะเห็นตัวโลโก้ของ KineMaster ตอนแรกมันอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะครูโจ้ใช้วิธีการ ที่ เราไปใช้คำสั่ง keyframe นะคะ เวลาที่ใช้คำสั่ง keyframe เนี่ยมันจะสามารถเลื่อนอารมณ์ความขึ้นลงของเราได้ โดยการที่เราไปกดที่สติกเกอร์ ไม่ใช่กดที่นี้ กดที่ตัวคำว่า KineMaster แล้วมากดที่กุญแจ ตอนที่เราจะเลื่อนเนี่ยแหละค่ะ เราจะต้องเลื่อนหน้าจอก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ยกภาพ แล้วก็จะเห็นด้านขวานะคะ ที่จะเป็นกลมๆ แล้วก็มีเครื่องหมายลบ ลบอันนี้หมายถึงว่ามันล็อกตำแหน่งที่เลื่อนขึ้นไปแล้ว ถ้าเลื่อนขึ้นอีกครั้ง เครื่องหมายบวกมันจะขึ้น เราก็เลื่อนขึ้นไป เลื่อนเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆแบบนี้อะค่ะ แล้วก็ขยายได้นะคะ เราจะเลื่อนแล้วก็ขยายยังไงก็ได้ อันนี้ตอนนี้ก็ได้แล้วเห็นไหมอารมณ์ของการทำ keyframe แล้วมันจะมีการแตกกระจายของตัวที่ตอนจบใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเลื่อน background หลักมานิดนึงเพื่อที่จะให้มันมีทำตัว KineMaster แตกกระจาย เราก็เข้าไปที่ layer เหมือนเดิมมาที่ media แล้วก็มาที่ที่เรา die cut รูป เพิ่มเติม หรือจะ Copy ก็ได้นะคะ อันนี้ครูโจ้ก็ใช้อันนี้แล้วใช้วิธีการ ใช้เอฟเฟกต์ตอนเข้านะคะ ก็คือเป็น เอฟเฟกต์ของการเคลื่อนไหวตอนเข้า ให้เป็น ตัว ใช่ไหม อ๋อ นี่เราใช้อันนี้ เราใช้ตัวนี้ภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด เป็นน้ำพุ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็น ลักษณะน้ำพุแตกกระจาย เรียกว่าคลิปนี้ก็เสร็จแต่เพียงเท่านี้นะคะ เห็นไหมการทำ KineMaster ง่ายนิดเดียวแค่คุณใช้เครื่องมือให้เป็นนะคะ แล้วก็มันก็จะมีสติกเกอร์สวยๆเยอะแยะ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ใช้ Premiere นะคะ ก็อาจจะดาวน์โหลดบางสติกเกอร์ไม่ได้นะคะ นี่อันนี้ครูโจ้ทำให้เห็น เมื่อกี้ที่เราจะมีแป๋วใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้แบบรู้สึกว่าเวลาใครเห็นที่เป็นฉากเปิดตัวสินค้าเนี่ยมักจะเลื่อนผ่าน เราก็มีแบบขำๆนะคะ ให้คนที่เขามาดูคลิปเขาจะได้รู้ว่าอ๋อสไตล์ของคนที่เป็นเจ้าของเพจเขามีบุคลิกอย่างนี้ก็สามารถที่จะสร้าง character ของเราได้เหมือนกันนะคะ เราก็มาใช้เครื่องหมายแป๋วแต่ว่านี้เราไปดาวน์โหลดมาครูโจ้ไปดาวน์โหลดเสียงมาเอง เราไปดาวน์โหลดเสียงมาเอง นี่แล้วเราก็กดบวก แล้วก็มีต่อย มีต่อย มีต่อยนะคะ นี่แหละค่ะ คือวิธีการทำคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปนี่เรียกว่าก็จะใช้เวลานิดนึง อันนี้เราจะให้เห็นแบบเรียวๆ ไม่แบบตัดต่อนะ คุณจะได้เห็นว่าการทำคลิปวิดีโอเนี่ย มัน เรียกว่าเดี๋ยวก่อนหาก่อนพูดไปด้วยหาไปด้วยก็งงเลย <laughs> มัด โอเค นี่เราไปดาวน์โหลดเสียงมาเป็นวิดีโอแล้วเราก็มาแยกเสียงออก แล้วก็กด delete ภาพทิ้ง มันก็จะเห็น แล้วเราก็จะมีเสียงพราวนะคะ เสียงพราว เรียกว่าตอนนี้ก็เห็นทำกันแบบสดๆเลยนะ เราอยากจะให้เห็นการทำสดๆจริงๆนะ โดยที่ไม่ได้แบบว่าจำคัดอะไรมากนะคะ เพราะว่าบางคนที่เห็นว่าอุ้ยเหมือนแบบสอนแป๊บเดียวจริงหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆมันใช้เวลานะคะอันนี้ครูโจ้มาให้คุณเห็นกับสอนไปด้วยอัดคลิปไปด้วยทำไปด้วยนี่แหละค่ะ ใช้เวลากี่นาทีของคลิปนี้นะคะ มาดูกันนะคะ จบเรียบร้อย ถ้าใครชื่นชอบกับเทคนิคนี้นะคะ ก็ลองไปใช้กันดู